สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆครับ เลาะดักหนูครับวันนี้ กับแปดหลังครับ เพื่อนๆหมายป่าหญ้าโพงครับ มากับเพื่อนอีกคนนึงครับนู่นนะ แหวกหาทางหนูอยู่ครับ ดูครับดูหมายของเราครับ นู่นนะป่าโพงครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า แต่ปีที่แล้วนี่ได้ครับ ตัวใหญ่ด้วยป่าโพง นี่ครับ กับของเราก็เป็นกับเหล็กเหมือนเดิมครับเพื่อนๆนี่ครับ เหยื่อที่เราใช้ก็ เป็นมะกอครับ มะกอกำลังแบบใกล้จะสุกครับเพื่อนๆไปครับลองใส่กันเลย
อาหารใส่ปะ
อาหารดักนู่นเหรอ มันบ่
อาหารกูเนี่ย
นี่ครับเพื่อนๆหลังแรกของเรา ไปครับหลังต่อไปกันครับ ไหนอาหารเลย
อาหนู
โอ้เข้ามาใส่ดักหนู เนี่ย มีหอยขนแวกวะ
โอ้มีแต่มองหันมันมีขี้นู่นแต่มันถังเก่ามันมีรอยกัดยาอยู่ มุนเข้าไปดูถึงนู้น
มีรอยคนมาดักครับเพื่อนๆดักตามตูดเขา เนี่ย
โอ้
เห็นรอยหญ้าตายๆนะ
หอยเล่นอยู่นั่นน่ะ โอ้ขี้ก่อนบอกใหญ่นะขี้เก่า ขี้เก่าหรือขี้ใหม่ปะ
นี่เด็ก โอ้รอยมันเล่นอยู่
ใส่ไปก็ได้
เออใส่วันนี้จะกันเนาะ
โอ้โหนั่นเด็ดข้างในนั้นมีปะ
ข้างในนั้นนะ เดี๋ยวลองไปแวก
ดังน้องๆนี่ก็ได้
หลังสองครับเพื่อนๆ นี่ครับหลังที่สอง ไปดูตรงนี้ครับ เพื่อนบอกว่ารอยกัดยับแล้วครับหนู ป่าหญ้าโพงครับ
ดูขวดตัวนั้น ว่าขนตัวนี้เข้าไปไกล ยับ
โอ้โห
ยับ
กระจุยเลยอะ ดูครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนใส่ไว้แล้วครับหนึ่งหลัง อึ๊บนี่ ดูรอยมันครับ โอ้ทางตรงนี้ไปเลยเนี่ย ทางหนูเที่ยวครับนี่ นู่นเข้าไปลงในรูนู่นครับ
ไม่มันก็มาเล่นแท้มาก่อนเนี่ย
เออ ไปครับใส่กันต่อ นี่อีกหนึ่งหลังครับเพื่อนๆนี่ครับ อีกหนึ่งหลัง ไปครับผมขอใส่ให้มันแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะข้ามก่อนครับ แดดร้อนด้วย โอเคครับ หลังสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ อยู่ข้างในนี้ครับ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับพรุ่งนี้ ว่าจะได้ตัวบ่ ไปครับ เดี๋ยวลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เรายามกับหนูกันครับ ดักหนูทิ้งไว้เมื่อวาน8หลังครับเพื่อนๆ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปครับ ไปดูกันเลย นี่ครับ ป่าโพงตรงนี้ครับ นี่ครับ หมายของเรา อันนี้มีดของเรา เก็บไว้เมื่อวาน ไม่ได้เอากลับไปด้วย หลังแรกเป็นไง โอ้โห ยังอยู่เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ เก็บก่อนครับ หลังแรกก็ไม่โดนซะแล้ว หลังที่สอง หลังที่สองอยู่ไหน นู่นครับหมายขาวๆ หนูยังไม่ค่อยรวมครับ นี่ หลังสอง ลั่นบ่ ลั่นบ่ เอา ลั่นครับเพื่อนๆ ลั่นครับหลังนี้ ดูดิ โอ้โห บอยู่ นี่ครับ โห ลั่นแต่บ่ได้ตัว ลั่นแต่บ่ได้ครับเพื่อนๆหลังสอง นี่ครับหลังที่สามอยู่ใกล้ๆกัน นี่ครับ หมายของเรา ไปดูกัน โอ้จะได้สักแต้มบ่เนาะ อุ้ยตัวอะไร จิ้งเหลน หลังนี้ก็บ่ลั่น นี่ครับ เก็บครับเก็บ ไปครับไปดูหลังต่อไปกัน โอ้บ่ได้สักตัวเลยเพื่อนๆ หมายก็สวยอยู่เด้ป่าโพงอะ อยู่ข้างในนี้หลังนึง อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน ตรงไหนเนาะ หลังนี้เพื่อนนำมาใส่ไว้ครับ โอ้อยู่นี่ หลังนี้ก็บ่ลั่นครับ นี่ คือเก่าอยู่ บ่ได้สักตัวเลยเพื่อนๆเหลืออีกบ่กี่หลังสามหลังสี่หลังนี่แหละครับ จะบ่ได้สักตัวเลยหรือ ไปครับไปดูกัน อยู่ข้างในนี้อีกหลังหนึ่งครับเพื่อนๆเหล็กสามหลังนี่แหละครับสามหลังสี่หลัง จะมีตัวให้เพื่อนๆได้ดูกันบ่เนาะ หลังนี้ก็บ่ออก เก็บก่อนครับ <coughs> ผมว่าหนูมันยังบ่ทันออกครับเพื่อนๆ ถ้าดักนี่บ่ได้ก็นู่นครับ รอไปอีก รอให้มันสักหนาวดีกว่านี้ก็จะบอกค่อยหนาว บอกค่อยหนาวหลาย นี่ครับอยู่ในอีกหลังนึง นี่แหละจะมาซ้ำมันตรงนี้แหละครับ ไหนเนาะนี่ก็บอลั่นนะครับเนี่ย นี่อีกหนึ่งหลังครับ อีกสองหลังสุดท้าย เหลืออีกสองหลัง ดูหลังนี้กัน หลังนี้ก็บอลั่นครับเพื่อนๆ นี่ หลังสุดท้าย นี่อยู่ตรงนี้ โอ้บอลั่นเหรอครับเนี่ย เชือกบดตึงให้เลย บอลั่นครับเพื่อนๆ เก็บก่อน สรุปกันครับ บ่ได้สักตัวเลยครับเพื่อนๆ หนูน่ะมันมีครับ แต่มันบอกเข้ากลับครับ มีรอยกัดป่าหญ้าอยู่ครับ หรือว่ามันเมื่อคืนมันลมด้วยครับ หรือเป็นเพราะลมมันแรงหนูถึงไม่เข้ากลับ นะเดี๋ยวก็จะลองเปลี่ยนเหยื่อดูครับ เดี๋ยวรอให้ลมมันนิ่งๆกันครับ ลองมาใส่ดูอีกทีนึง เป็นป่าหญ้าโพงครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ